เอาเลยครับก็สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะผมเราเล่นเป็นฝ่ายไหนครับเนี่ย น่าจะเป็นฝ่ายบุกนะ ผมขอเล่น sniper แล้วกันนะครับ โอ้ฝ่ายบุกอย่างเรา จะเป็นยังไงนะ
Watch yourself!
ไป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  ค่อยๆขยับ location มา วาง mark มาเป็นจุดเป็นจุดได้ไหมขยับเข้าไปอีก เฮ้ยหรือว่าเราควรจะ support ระยะไกลดีวะ ผมว่าเราควร support ระยะไกล ไปยิงไป โอ้แต่ละจุดนี่อันตรายมากเลยนะ โอเคด้านหน้า เหมือนเพื่อนเราเข้าประชิดได้นะ แต่เพื่อนมัน triple kill แล้ววะ ไม่เจอ ยังหาตัวไม่เจอ แต่เพื่อนเราเข้าไปประชิดแล้ว เอาไงดีวะ sniper อย่างเรา ไม่โดน โอเค ไม่โดนเว้ย แป๊บนึงแป๊บนึงถ่าย ด้านหน้า เฮ้ยว่าวแดก โอ้เพื่อนมันขับรถไปชิดเลยยังโหด ยังเดือด เราต้องควรจะขับเข้าไปข้างในนะไอ้คนจะดันเข้าไปอีก mark ไว้ เดี๋ยวเพื่อนชุบกัน โอเค
Danger here!
ไม่โดน ไม่โดนว่ะ ไม่โดนเว้ย
Whoa, look out!
เฮ้ยพลาด แม่งเลยเซ็งว่ะ ลูกนี้เอาปืนกลมาเล่นดีกว่า มัน อยากเล่นไง sniper ขอดูตามเนินก่อน โอ้เพื่อนมันเข้าควัน มันมีปืนให้เปลี่ยนเปล่าวะ เอ้า RPG มันยิงมาจากไหนวะ ไม่โดน โดนครับแต่ไม่เป็นไร
Watch yourself!
mark บนหลังคาไว้
Got a problem here!
มันอยู่บนหลังคาเรา mark ไว้ เอาไงดีเราประชิดไหม อ่ะเราประชิด งั้นเราไม่เป็นอันจะกิน โอเค ระยะนี้เล่นสไนได้อยู่ เราก็ไปอีก ระยะไกลนี้ ยังไม่เจอตัว โอเค ไป ถือว่ามีตัวแอบสุ่มมานะตรงไหนวะ ด้านข้างเหรอ ด้านข้างครับ
Watch out!
ไป sniper ด้วย หมอบไว้ ไปท้ายหลบ เอ้ยสวย ไปประชิดตัว ไป โอเคจุดได้ละ ด้านไหนเพื่อน
Something here!
ไปอันนี้ยังมีตัวปะ ต้องหมอบครับควันมันเยอะมองไม่เห็น โอเคสวย อยู่ในนี้แหละ โอเคน่าจะหมดแล้วนะ โอ้แล้วเราเป็น sniper ด้วย ตรงนี้ต้องระวังไง ขึ้นเหนือตึกไว้ สวย ตามจุดต่างๆ
Enemy spotted!
โอเค สุ่มไป ระวัง sniper ด้วย แถวสองแถวนี้ก่อน ระยะป่า โอเคตอนนี้ไม่เห็นนะครับ ยังมีตัวอยู่ไกลๆเหรอ บาร์เลยด้านหน้า โอเคเข้าไปด้านในละ เราวางจุดไว้ สวย เป็นไง ยังเดือด Sniper โอเคค่อยๆล็อกไว้ พยายามจะเปิดตัวมาก อยู่ใน line ไว้ line point ยัง
Watch yourself!
ไม่โดน ยิงตามสะเก็ดไฟนะครับ โดนครับแต่ไม่เป็นไร สวยได้เคลียร์ทิ้งไป sniper ระยะไกลไว้ โอ้โดนถล่มเละเลยเว้ย มันจะมีตัวปืนกลคอยยิงเลาะเรามาด้วย ไม่โดน
Back off!
ไม่โดน ระวังด้วยเด้อันตราย ไม่โดนครับ
Got a problem here!
มาร์กไว้มาร์กไว้เพื่อน เพื่อนจะเจอเปล่าวะ ไม่โดนเว้ย โดน แต่มันเจ็บเฉยๆอะ แม่งเอ้ย ไม่โดนเว้ย ไม่โดนว่ะ โอ้โหโดนเฉียว
Watch out!
มันมีสันด้วยนี่อยู่ โดนโอ้โหแต่แค่เจ็บเฉยๆอะ หามุมยิงยากไหม
Danger here!
ลองหามุมก่อน หาตัว ตอนนี้ยังไม่เห็นเลย โอเคผมว่าขยับเข้าไปด้านในอีกว่ะ มุมนี้ไม่มีตัวผมไปเอาของก่อน เอาของให้เพื่อนหน่อย มุมนี้ก็ยิงได้แต่ก็ต้องเปิดปลา <laughs> มาเซตเอาของครับ แล้วก็ขยับเข้าไปด้านใน สวย ปืนแฟร์สอง โอเคลุย วางเกิดแถวนี้ ปืนแฟร์พร้อม เข้าไปอีกได้เปล่าเข้าไปอีกหน่อย เข้าไปอีก ยิงเลย เปิดจุด ไป โอเคในตึก
Watch yourself!
ในตึก มันมี เปิดเก็บไม่ทัน ยังเดือด มันมองไม่เห็นเว้ย มุมนี้ บนตึกไม่เห็น มันจะอยู่ด้านหน้ากันหมดเลย โอ้ระบบเขายากว่ะ ต้นไม้ล้มไปหมดแล้ว เก็บบนยอดตึกก่อน ขยับเนยหน่อยไหม ไกลกว่านี้หน่อย เพื่อนยิงตรงไหนวะเนี่ย ใช้ระเบิดไปก่อน
Watch out! Throwing grenade!
โอเคค่อยๆโถมเข้าไป เราเปิดตัวเยอะไม่ได้ด้วย โอเคระวัง เปิดตัวเยอะไม่ได้โอ้โห สวย เกือบไป
Got a problem here.
สวยโอ้โห เกือบไป ทำมาร์กไว้แล้วตรงนั้น ไม่โดนดักหน้าไม่โดน โอเคต้นไม้ ไม่โดนเขียว โอเคให้เขียวทิศไป ทิศเลย เป็นปืนพกระยะนี้ โอเคมี2จุด
That medic ain't one of ours.
ไปเพื่อน ไปเพื่อนระวัง ด้านหน้าเพื่อน
I need a medic!
ไปขยับขยับ โอเค แม่งไง เยอะมาก ค่อยๆหลบ ใจเย็นใจเย็น ไม่โดน มาขยับพื้นที่ จากหน้าไม่โดน เดือดมาก ไปไปไป โคตรมันอะผมยังไม่ได้เปลี่ยนปืนเลย โอเคได้แฟร์มา2ยิงไปไปจุด วางกล่องไว้ตรงนี้ เพื่อนระวัง โอ้โหแทงไม่ได้ แม่งเอ้ยมันเป็น ผมต้องเปลี่ยนเป็นกลนะ
Need help here.
รอหมอมาชุบ หมอชุบหน่อย โอเคเพื่อนมาชุบอ่ะขอบคุณมากเพื่อน โอเค ล้างแค้นคืน ได้ไป ไปไง อย่างเดือด อยู่ในควัน ไปไปไป ก็จุบตัวไป โอเคได้เคลียร์ซิดไป อย่างเดือด ไปจุบไป เปิด location ไป เดือดจัด โอเคเพื่อนเราจะเอา B ไปเอา B แล้วด้วย เดี๋ยวเราของเปิดจุดให้เพื่อนก่อน รอของ ไม่โดน
Danger here.
โอเคเราได้ B ละ ระวังด้วยด้านหน้า เซตระเบิดไปก่อน ตามไป โอเคโดนนะโดนระเบิดแรงมาก ไป เราได้จุด B แบบไวมาก มาเปิดหาจุด
Something here.
มาร์คหินไว้ โดน โอ้ยไม่เกี่ยวไป ไงแต่งว่ะ โอเค เซตระเบิดไป ไปเซตระเบิด เซตตรงนั้น ติดหินเต็งเลย หายละ เต็งว่ะ เฮ้ยหายละ อยู่บน ผมมาร์คให้เพื่อนแล้วอ่ะ เพื่อนจะเห็นไหม ไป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  ไปชิปไปชิปไป อ๋อโอเค หมอแวะ อย่างเดือด โอ้โถมหนักเลยเลย อยู่ในจุดไว้ cover ไว้ตรงนี้ เลือดเราน้อยด้วย ไหนดีวะ มันอยู่ไหนบ้างวะเนี่ย พยายามถล่มตึกนะ โอเค คอยดักล่างไว้ดีไหม โอ้ยมันอยู่ข้างล่างเว้ย ผมไม่เล่นปืนกลดีกว่า เพื่อน โอเค อยู่ข้างไหน มาไง โอเคสวย ไปเพื่อน เอาแดงลง อยู่ในนี้ไว้ ชิดใกล้ อย่างงี้ต้องยิงไปหาจุด หาตัว เซตระเบิดเข้ามา ไหนวะ แทงมัน ไว้ เดือดจัดเห็นแล้ววะ ได้แล้ว สวย ผมกันเดือดจัด ประตู เพื่อระวังเลย โคตรเดือด เรามีปืนพกอันเดียวด้วย เราถือก่อน มันก็ต้องเซตระเบิด ไปจุดหาเพื่อนกัน <laughs> โคตรเดือด ต้องคอยกระจายจุดอะ มุมแย่มากตรงนี้ มีตัวประชิดตึกแก ตรงไหนวะ มันจะล้วง โอเค อันตรายจัด อยู่ระยะใกล้เลย มาร์กไว้ ไป ยังเดือด เอาแดงมาลงตรงนี้เลยวะ เดี๋ยวถอย ไกลๆนะไม่มีเหรอ มันไม่เจอตัว ก็เราต้องไปเอาบี เราต้องคอยดันตรงเนี้ย ที่ตึกอยู่ละด้านหน้า เปิดหาจุดก่อน เปิดหาจุดก่อน ไปหาจุด
I got a grenade!
เฮ้ย ยังเดือด สวย โอ้ย โอเคได้2ตัว เอาเอ็มวันการ์ดมาคอดีไหมวะ
Help me, buddy! I'm hit!
ไปก่อน ผมว่าเอาเอ็มวันการ์ดมาคอดีกว่า เอ็มวันการ์ดได้เปรียบอยู่ มาเกิดเอก่อน ของใครวะเนี่ย ของฝั่งศัตรู ระวัง ระวังด้วย เพื่อนระวัง ระวังด้วยเพื่อน อันตรายโคตรๆตกตึกชิบหายแล้ว โคตรเดือด ยังเดือด โอ้ระเบิด หาย ไม่มีเซตเลย เอาดีวะ ธงเอนี่
Look over there!
ลงเอาแดงลง cover ไม่ได้เหรอ mark ไว้ โอ้โหโดน ไอ้บังกาบคอไม่ได้แล้วล่ะต้องปืนกลแล้วล่ะ โอ้หมอชุบป่ะขอบคุณมาก
Enemy assault trooper spotted!
mark ไว้ให้แล้ว ประตูตรงนั้นอะ mark ไว้ให้ ตกใจ ลองด้วยเพื่อน มุมเนี้ยเดือดเดือดเลยอะ มุมเปิดเลยอะ มันมาทิศตึกอยู่เลย หลังโอ้โหเพื่อน มันอยู่บนโขกหิน ยังเดือด ผมว่าผมต้องล้อข้างแล้ว ยังเดือด ยังเดือด ลงไหนเนี่ย โอ้ตีลังกาเลย ขึ้นไป ต้นไม้โล่งเลยไว้ตรงนี้ ไม่โดน เพื่อน ไล่ไปไล่ไป
Pay attention here!
มาร์กไว้ จะมีตัวไกลอยู่
Danger! Over there!
โดนด้วย พยายามไล่ แม่งเดือดจัดเลยอะ แรกสุดอะ กาแรกก็สุดอะ RPG ระเบิดมาลงว่ะ ลงไล่ไหนอะ โอเค ลงมาไล่ตรงนี้ว่ะ จะเอาเอว่ะ ไม่แปลกครับที่มันจะเอาเอ แม่งเอ้ย
Eyes over there!
ต้องหมอบ โผล่ไม่ได้ หมอบไว้หมอบไว้ รอเลือดรี แม่งเอ้ยนิดเดียว นิดเดียวเท่านั้น โอเคมากดด้องก่อน คือไม่ได้หรอกเพื่อนอย่าเลย เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นปืนกลก่อนไม่ไหวละไอ้บรรยากาศมัน หนักหน่วงเกินไป เราต้องตลบแล้วทีเนี้ย มันโคตรผมบอกเลย17 ตาย 12ไอ้17 ตาย 2รถถังเราไม่ประจำการเลยเว้ย ระเบิดลงมาแยะ อะไรเนี่ย เอาแดงมาลงนี่วะ แดงลงไล่หลัง ขยับโซนขยับโซนหน่อย ไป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  แม่งเอ้ยเจ็บ โอ้ยระเบิด อะไรกันครับเนี่ย สะสมแต้มบานเลย คือมันยัดสุดเลยอ่ะ อย่างเดือด คือของมีเท่าไหร่ใส่หมดอ่ะตรงเนี้ย จุดนี้จุดเดียวอ่ะ ยังเดือด ไล่เช็คก่อน ไล่เช็คก่อน ไม้เซ็ตเงี้ยเนี่ยระเบิด มาลงไหนเนี่ย โอ้โห ยังเดือด ของใครเป็นของใครบ้างวะเนี่ย โอ้ แม่งเอ้ยโดนระเบิดสะเก็ดระเบิด รอเกิด
Someone get me out of here!
โคตรเดือด ต้องมาเกิด A มันอยู่บนตึกอะ เอาไงเดี๋ยว โอเคไป หลบแม่งทัน คือไม่มีใครเล็ง sniper เลยวะก็ถามจริง โอ้โห ตายแล้ว มา เล่น sniper มาล้างแค้นสักหน่อยแล้วกัน ไหนวะตอนไหนมันยิงกูเอ้ากูเกิดมาโดนชนเลยโอ้โหชีวิต อย่างซวย แต่ก็มันมากครับ